สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันที่สนามยิงปืน 333 รังสิตนะครับผมครับ วันนี้จะมาแนะนำ กล้องจุดแดงตัวใหม่ของ Sightmark ครับผมครับกล้องจุดแดง Sightmark รุ่นนี้ เป็นรุ่นใหม่ที่ ทำงานเป็น 2 ระบบเลยคือ ใช้ พลังงานจากถ่านกระดุม 2032 หนึ่งแหล่งแล้วก็อีกแหล่งนึงก็คือเป็นโซลาร์เซลล์ครับโซลาร์เซลล์ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนตรงนี้ครับ แผงโซลาร์เซลล์ สำหรับกล้องตัวนี้ค่อนข้างไวเราเห็นว่าอยู่ในร่มแบบนี้ โซลาร์เซลล์ก็ทำงานก็คือเราไม่ต้องใช้ไม่ต้องเปิดใช้งานที่แบตเตอรี่เขาเลยครับ ก็ แล้วก็ลักษณะของโซลาร์เซลล์เนี่ย ก็ผันแปรไปตามความสว่างภายนอกด้วยอย่างเราอยู่ในร่มเนี่ยแสงมันก็จะ แสงจุดแดงก็จะ drop ลงมาหน่อยแต่ว่าถ้าเราออกไปที่กลางแจ้ง แสงจุดแดงก็จะเพิ่มขึ้น ครับแล้วโดยที่เราไม่ต้องไปปรับปุ่มอะไรเลยมันจะเพิ่มขึ้นเป็นอัตโนมัติเลยครับ ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า เท่ากับว่าตอนกลางวันเนี่ยเราแทบจะไม่ต้อง ใช้แบตเตอรี่ ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เลยครับเราใช้จากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวล้วนๆได้เลยครับแล้วก็ แบตเตอรี่ก็เก็บไว้ใช้งานเฉพาะ ในที่มืดๆหรือว่าตอนกลางคืนครับผมครับก็ กล้องตัวนี้ ออกแบบให้สำหรับ ปืนหลากหลายแบบครับก็มีขายกสูงขึ้นมาซึ่ง ขายกแบบนี้เหมาะสำหรับปืนที่ แนวลำกล้อง กับแนวพันท้าย เป็นแนวเดียวกันครับ ก็คือพอแนวลำกล้องกับแนวพันท้ายตรงกันเนี่ยทำให้เวลาเราแนบแก้มไปเนี่ยถ้าเกิดว่ากล้องอยู่ต่ำเกินไป เราจะ เล็งไม่ถนัดครับก็เลยต้องใส่ขายกสูงแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปติดปืนอื่นที่ พันท้าย drop ลงไปเราก็สามารถเอาฐานยกเนี่ยออกได้ครับแล้วก็ ใส่ฐานเตี้ยเข้าไปเพื่อที่จะ เล็งได้ถนัดขึ้นครับ ฐานยกสูงกับฐานเตี้ยก็จะมีมาให้ในชุดเลยครับ กล้องตัวนี้ จุดขนาดจุดแดงจะอยู่ที่ 3 MOA นะครับแล้วก็ส่วนการปรับซ้ายขวาสูงต่ำเนี่ย เนื่องจากเป็นกล้องจุดแดง ความละเอียดไม่มากเท่าไหร่เขาก็กำหนดไว้ว่ากับปรับ1คลิกเท่ากับ1 MOA ที่100 เมตรนะครับปรับคลิกหนึ่งก็ไปที่นิ้วหนึ่งเลยครับผมครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาลอง ยิงดูครับ ว่ากล้องตัวนี้เป็นไงบ้างครับครับก็วันนี้เราติด red dot ตัวนี้ติดกับ PMMG ขนาด 5.56 นะครับผมครับก็เดี๋ยวจะลองดู ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ก็อย่างที่ทราบศูนย์ จุดแดงเป็น ศูนย์กล้องที่ วัตถุประสงค์ก็คือเอาไว้ให้ยิงหยาบๆนิดนึงครับ เวลาเล็งก็ แค่เอาจุดแดงไปทับเป้าเท่านั้นเองแต่ว่าวันนี้เรา ลองยิงที่ระยะ100 เมตรเราจะดูกลุ่มกระสุนหยาบๆนิดนึงว่า จะได้กลุ่มกระสุนประมาณไหนครับผมครับก็จริงๆแล้วถือว่าเป็นกล้องที่ค่อนข้างตอบโจทย์ สำหรับ ปืนยาวที่เราต้องการยิงเร็วครับยิงเร็วหรือยิงหยาบๆอะไรพวกนี้ใช้ตัวนี้ก็โอเคแล้วก็ด้วยที่ว่ามันเป็นโซลาร์เซลล์ก็ทำให้เรา ประหยัดพลังงานไปได้เยอะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในร่มแบบเนี้ยแล้วข้างนอกสว่างเนี่ยจุดแดงอ่ะ มันจะไม่สว่างมากเท่าไหร่สำหรับโซลาร์เซลล์นะครับถ้าเราอยากให้จุดแดงมันสว่างกว่านี้เราต้อง ใช้ แบตเตอรี่ก็คือต้องเปิด ไฟครับ เวลาเปิดก็ให้กดปุ่มบวกครับผมกดปุ่มบวกกดปุ่มบวก กดปุ่มบวกปุ๊บ ไฟแดงจะติดขึ้นมาเลยครับแล้วก็ เราอยากได้ความเข้มแสงสูงๆเนี่ยเราก็กดบวกไปเรื่อยๆ ครับ จน ถ้ามันสูงสุดอ่ะ มันจะกระพริบทีหนึ่งครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาลดแสงก็เหมือนกันครับมันก็ค่อยๆลดไป ลดไปจน หมดครับแล้วก็เวลาปิดก็คือ กดปุ่มลบค้างไว้ ครับ กดปุ่มลบค้างไว้ กดปุ่มลบค้างไว้นิดหนึ่งประมาณ สักประมาณ5 วินาทีมันก็จะดับเองครับ